สวัสดีครับวันนี้คือเจอคุณช่องไฟแล้วนะครับวันนี้เราจะมาถ่ายขบวนรถเร็วขบวนรถ อะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> แล้วก็ขบวน ถ้าเดี๋ยวผมจำได้คือขบวนรถ168นะครับ กรุงเทพ กันตังนะครับ เดี๋ยวจะจอดที่สถานีตรังก่อนนะครับ พอจอดที่ตรังเสร็จแล้วก็ไป กรุงเทพเลยนะครับ ต้องจอดรับผู้โดยสารก่อนนะครับ ครับเครื่องกั้นลงแล้วนะครับเครื่องกั้นลงแล้วเครื่องกั้นลงแล้วครับ ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะครับเพราะผมซูมไม่ค่อยถึงผมอยู่ ไกลเกินนะครับ ลงแล้วครับลงแล้ว ขบวนรถ อะไรนะครับเดี๋ยวเรามารอชมกันเลยครับ เดี๋ยวผมซูมนิดนึงนะ ผมขอทดสอบกล้องก่อนนะ ว่ามันชัดไหมนะครับ โอเคชัดอยู่ ขบวนรถอัสตอมนะครับอัสตอม อัสตอมนะครับนะครับอัสตอมอัสตอมนะครับ อัสตอมนะครับทางกรุงเทพเลยกันตังกรุงเทพครับ ขบวนรถนะครับนู่นขบวนรถอัสตอมนะครับเดี๋ยว ตอนนี้นายสถานีตรังได้เอาห่วงมาติดไว้ที่เรียบร้อยนะครับ ครับขบวนอัสตอมนะครับขบวนอัสตอมนะครับขบวนอัสตอมครับ ชมเลยครับขบวนอัสตอม ขบวนอัสตอม4102ครับอัสตอมนะครับ4102นะครับ เดี๋ยวจอดก่อนนะครับขบวน เดี๋ยวจอดแล้วครับขบวนรถจอดนะขบวนรถอัสตอมครับ โอเค จอดก่อนนะครับ ตอนนี้จะมีผู้อำนวยความสะดวกนะครับ เดี๋ยวกรุงเทพ อภิวัฒน์กันตังออกนะครับ เดี๋ยวก็ต่อไปจะเป็นคิวของขบวน QSY นะครับ เดี๋ยวขบวน QSY เดี๋ยวผมจะขอถ่ายแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวอีกคลิปเดี๋ยวผมจะลงคลิปอีกคลิปวันนี้เลยครับนี่คลิปที่1นะนี่คลิปที่1นะครับเดี๋ยวคลิปที่2จะเป็นคลิปไม้กั้นนะครับผมมาถ่ายเป็นขบวน QSY นะครับเดี๋ยวผมขอพ่อก่อนนะว่าได้ไหมนะเดี๋ยวพอจบคลิปเดี๋ยวผมขอพ่อก่อน เพราะพ่อเป็นคนพาเองนะครับ ครับขบวนรถนะครับขบวนรถ ขบวนรถเร็วนะขบวนรถเร็ว ดูครับขบวนอัลสตอมนะครับอัลสตอม นี่ถ้าผมเดานะครับนี่มันคือเสบียง โอ้โหอะไรไปนะครับ ดูครับเขาพาเสบียงมาแล้วถ้าผมจำได้จะเป็นผลไม้นะครับ แอปเปิ้ล ไหม แอปเปิ้ลไหมก็ไม่รู้นะครับน่าจะใช่นะ โอเคเดี๋ยวรอขบวนรถออกนะครับขบวนรถออกประมาณ15นะครับ เวลาตรงนะครับ เวลาตรงออก15นะครับ หรือที่ผมพูดอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ15อาจจะออกเร็วก็ได้นะ เพราะว่ามีพนักงานอำนวยความสะดวกครับ เดี๋ยวพอในสถานีนี้ให้ทรงเขียวนะครับเดี๋ยวเขาก็ไปแล้วเดี๋ยวบอก นี่ครับขนเสบียงกันอยู่ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยว ถ้าผมมีผู้ติดตามเยอะๆนะครับ ผม จะ ไม่มีอะไรครับโอเค ผมจะขึ้นรถไฟให้ทุกคนดูนะครับผมจะขึ้นรถไฟผมไม่ได้ขึ้นผมจะขึ้นรถไฟให้ทุกคนดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทำแบบโหวตนะครับทุกคนอยากให้ผมขึ้นรถไฟ ขบวน168กรุงเทพกันตังจะให้ผม ขึ้นไปกันตังหรือขึ้นไปกรุงเทพนะครับ แต่กรุงเทพอะ น่าจะไม่ได้นะ จะให้ผมขึ้นไป ห้วยยอดก็ได้นะครับห้วยยอดนะครับ อย่าลืมโหวตกันเยอะๆนะครับ โหวตกันเยอะๆนะโหวตกันเยอะๆเลยจะให้ผมขึ้นขบวนรถไหนระหว่างขบวนรถกันตัง นี่ครับนี่คือขบวนรถกันตังและขบวนรถ ห้วยยอดนะครับ ผู้โดยสารขึ้นหมดแล้วนะครับเดี๋ยวก็เป็น แล้วก็เป็นการออกของขบวน ชีวิตวายเดี๋ยว ผมขออภัยดีครับผมพูดผิด ผมจะเดี๋ยวอัสตอมก็ออกแล้วครับ อะตอมครับอะตอม <laughs> แต่ทุกคนอย่าลืมไปติดตามช่องของผมนะช่องใหม่นะ เป็นช่อง คนชอบรถไฟช่องที่2นะครับนี่คือช่อง1ผมจำช่องที่2เลยนะไม่มียอดวิวเลยทุกคนช่องที่2ของผม ไม่มีเลยอ่ะคิดดูสิทุกคนไม่มีเลย ถ้าผมจำได้จะมีผู้ติดตาม6คนนะ หรืออาจจะเพิ่มมาสัก10ก็ได้ ผมขอ ผู้ติดตาม เหมือนช่องนี้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจนะครับจะได้เป็นกำลังใจของผมนะ ผมอุตส่าห์มาถ่ายรถไฟให้ทุกคนนะครับนี่ ปกติผมจะหยุดไปนานเลยใช่ไหม แต่เพราะผมติดธุระหรือทำงานนะครับก็เลยไม่ได้มาถ่ายบ่อยเลย โอเค อาจจะรอนานหน่อยนะครับเพราะขบวนรถ อีก45ออกนะ ผมจะถ่ายขบวนรถกันตังกรุงเทพ จนถึง อัลสตอมออกเลย คลิปนี้ผมขอสัก100,000นะครับคลิปนี้ เพราะ ที่ผม ขอคลิปนี้เป็นแสนนะครับ เพราะค่า เดินทางไกลแล้วก็ ค่ารอรถไฟด้วยนะครับนะ ผมขอนะครับนะผมขอเถอะผมขอ1 ล้านซับก็ได้100,000ซับก็ได้นะผมขอเอาสักอย่างนะครับ ทุกคนอาจจะให้หมื่นก็ได้แสนก็ได้นะผมไม่ได้ว่าอะไร แต่คลิปที่ผมถ่ายมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ถึงแสนนะครับ จริงมันก็คลิปที่ผมถ่ายมันก็ไม่ได้ถึงแสน ขบวนรถ โอเคผมขอหยุดพูดไปสักแป๊บนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาขบวนรถ โอเคครับเขาตีละครั้งแล้วเดี๋ยวรถไฟก็ กำลังจะออกเลยนะครับเขาตีกระดิ่งแล้ว นะครับ โอเคเดี๋ยว พอจบคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาถ่ายอีกคลิปให้ดูนะครับคือคลิป ขบวนรถ QSY นะครับ นี่งานสถานีก็ได้ถือธงมาที่บอแล้วครับนู่นตีละครั้งนะครับ ประกาศแล้วครับประกาศแล้วนู่นครับนายสถานี ตีละครั้งอยู่นะ เขาตรงเขียวแล้วครับลูก โอ้เตรไม่ค่อยดีนะครับนู่นครับนายสถานีให้ธงเขียวแล้วครับ เดี๋ยวขบวนรถอัสตัมก็ออกแล้วนะครับสี ด้านล่างโคตร สีด้านล่างดีมากแล้วครับสีด้านล่าง ขบวนรถ ขบวนรถเคลื่อนที่แล้วนะขบวนรถเคลื่อนที่แล้ว เคลื่อนที่แล้วครับขบวนรถอัสตัมขบวนรถรถเร็วขบวนรถเร็วอัสตัมขบวนรถ168เคลื่อนที่ออกแล้วครับ ล้อหมุนๆเลยครับล้อหมุนๆเลย ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอเคครับขบวนรถไปแล้ว โอเคเดี๋ยวใกล้จบคลิปแล้วครับเดี๋ยว ขอผู้ติดตามมาเยอะๆนะครับโอเคครับ ขบวนรถกันตังขบวนรถกันตังขบวนรถ168ไปแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะเป็นขบวนรถ ตรังสถานีกรุง ตรังสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับโอเค คลิปนี้ก็ขอไปเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ขอผู้ติดตามเยอะๆนะครับ ติดตามผมเยอะๆแล้วก็ติดตามช่องใหม่ของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ